สวัสดีครับ มาว่ากันที่ข่าวของเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ก็บรรลุข้อตกลงในการคว้าตัว รายานแชกี้เพลย์เมเกอร์ตัวรุกจากทีมลียงนะครับ โดยค่าตัวประมาณ สี่สิบ ล้านยูโร หรือประมาณ สามสิบสามจุดเจ็ด ล้านปอนด์ โดยลียงนั้นมีปัญหาทางด้านการเงินครับ แล้วก็ถูกตรวจสอบมาโดยตลอดและ เขาก็ต้องตกชั้นนะครับ ทีมนั้นตกชั้นก็ต้องขายนักเตะตัวที่มีอยู่ออกไปนะครับ นั่นก็คือรายานเชกี้นะครับ โดยสายข่าวคนดังอย่างเดวิดออนสตรีนและอีกหลายสื่อนะครับ รายงานตรงกันว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวรายานเชกี้ค่อนข้างแน่นอนแล้วนะครับ โดยค่าตัวนี้ก็น่าจะจบอยู่ที่ สี่สิบ ล้านยูโรนะครับ ตามที่ข่าวบอกมา และถ้าหากจบดีลกันได้เร็วนะครับ ตัวรายานเชกี้นั้นก็น่าจะได้ลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกฟุตบอลสโมสรโลกในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้นะครับ ถ้าไม่มีอะไรเอ่อถ้าการตรวจร่างกายปกติผ่านนะ ถ้าไม่มีอะไรไม่มีปัญหาจบการเซ็นสัญญาได้เร็วนะครับ รายานแชกี้นั้นก็จะเป็นกำลังหลักให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกฟุตบอลสโมสรโลกที่จะถึงนี้แน่นอนครับ โดยก่อนหน้านี้นั้นแมนซิตี้เพิ่งได้รายานไอนูรี่แบ็กตัวเก่งจากวูฟมานะครับ เสริมทีมทำให้ตอนนี้ทีมแมนซิตี้นั้นแทบจะครบเครื่องแล้วครับตอนนี้ ต้องรอดูครับว่าแมนซิตี้จะปิดดีลกี่ดีลนะครับในปีนี้นะครับ สวัสดีครับ